สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราออกอากาศทางช่อง CMRUchannel ครับซึ่งเป็นระบบเคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับเพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับในสัปดาห์นี้เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้นำคณะนักศึกษาทุนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา พบท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อติดตามความคืบหน้าในการศึกษาต่อยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ห้องประชุมเอื้องฟ้ามุ้ยชั้นสองอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาพบปะกับนักศึกษาทุนในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร ราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษาที่เข้าศึกษาต่อยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทเพื่อเป็นการติดตามผลการเรียนพร้อมทั้งให้โอวาทแก่นักศึกษาโดยนักศึกษาทุนดังกล่าวนี้มีการเรียนการสอนในขณะนี้มีทั้งหมดอยู่สามรุ่นด้วยกันแบ่งออกเป็นรุ่นที่หนึ่งเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาตรีจำนวนห้าคนทำการศึกษาในหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศภาษาอังกฤษธุรกิจระหว่างประเทศและการท่องเที่ยวการโรงแรมส่วนในรุ่นที่สองนี้ศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาในสาขาวิชาภาษาไทยจำนวนหนึ่งคนและรุ่นที่สามเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาตรีจำนวนห้าคนศึกษาในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศภาษาอังกฤษธุรกิจระหว่างประเทศรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนครับซึ่งนักศึกษาทั้งหมดต่างก็มีผลการเรียนที่ดีเป็นที่น่าพอใจของคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยสำหรับโครงการพระราชทานความช่วยเหลือราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษานี้เป็นโครงการพระราชทานซึ่งมีอยู่สองส่วนคือด้านการศึกษาและสาธารณสุขโดยด้านการศึกษานั้นได้พระราชทาน โดยด้านการศึกษาได้พระราชทานวิทยาลัยกำปงเชอเตียน ซึ่งพระราชทานเปิดมาแล้วกว่าสิบสองปี นอกจากนี้ยังมี ทุนพระราชทานให้กับนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาเรียนในประเทศไทยราว สองร้อย คน ที่ผ่านมาได้พระราชทานทุนจนจบการศึกษาแล้ว เก้าสิบสี่ คน ส่วนหนึ่งเป็นครูที่โรงเรียน อีกส่วนหนึ่งเข้าทำงานในมหาวิทยาลัย และบริษัท ที่มีชื่อเสียง ทำกิจการข้ามชาติเป็นส่วนใหญ่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน ได้จัดสรรทุนพระราชทานระดับปริญญาเอกโทและตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แก่ครูวิทยาลัยแล้วกว่า เจ็ดสิบหก ทุน และระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้จัดสรรทุนพระราชทานระดับปริญญาเอกถึงระดับ ปวช แก่ครูนักเรียนและบุคคลทั่วไปของกัมพูชารวม สี่ร้อยเก้าสิบหก ทุน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับ สถาบันการศึกษา ยี่สิบ แห่ง ได้ทูลเกล้าถวายทุนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีผู้สอบได้ สองร้อยห้า ทุน หรือรวมทุนพระราชทานทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหนึ่ง ทุนครับ ส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ห้องประชุมเอื้องคำชั้นสามอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเดินทางเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ซึ่งทุนการศึกษาทั้งหมดมาจากหลายภาคส่วนด้วยกัน ซึ่งเป็นทุนซึ่งมอบโดยผู้บริจาคทุนอาจารย์ยุพยงวิจิตรศิลป์เจ้าของทุนคุณพ่อบุญยืนแม่เพ็ญจันทร์ชุมศิลป์จำนวนหนึ่งทุนทุนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรองศาสตราจารย์ดรวันวดีม้าลำพองอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวนหนึ่งทุนทุนละ หนึ่งหมื่น บาทผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภัสสรกระแสชัยอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวนหนึ่งทุนทุนละ สองหมื่น บาท และทุนอีกส่วนหนึ่งคือเป็นทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อการสนับสนุนผู้พิการจำนวนสองทุนทุนอาจารย์ยุพินรินแสนปินมารดาอาจารย์มนัสรินแสนปินจำนวนหนึ่งทุนทุนละ หนึ่งหมื่น บาท ทุนการศึกษาคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวนหกสิบทุนทุนละ หนึ่งหมื่น บาทในลำดับสุดท้ายคือทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งมอบโดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และผู้บริหารจำนวนหกสิบทุนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบทุนเป็นเงินทุนมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทมอบแก่นักศึกษาผู้ผ่านการคัดเลือกทั้งห้าคณะและสองวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งภายในงานครับได้จัดให้มีพิธีการมอบทุนการศึกษาจากนั้นตัวแทนนักศึกษาผู้รับทุนการศึกษาได้กล่าวขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้กล่าวให้โอวาทคุณทองอยู่อนนทวิราชประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้กล่าวให้โอวาทส่วนทางด้านอาจารย์ยุพยงวิจิตรศิลป์เจ้าของทุนคุณพ่อบุญยืนคุณแม่เพ็ญจันทร์ชุมศิลป์ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า กองทุนดังกล่าวได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยดำริของคุณพ่อบุญยงชุมศิลป์ซึ่งมีความคิดในการให้โอกาสทางการศึกษาซึ่งในส่วนตัวแล้วตนเองก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มามอบโอกาสทางการศึกษาในครั้งนี้ครับส่วนทางด้านนายชลชาติชุมภูนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอีกครับว่าการที่ตนได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ตนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับทุนสนับสนุนการเรียนซึ่งตนนั้นก็ยังมีความขาดแคลนทั้งเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองและตนก็จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีและช่วยเหลือมหาวิทยาลัยในทุกด้านครับไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมกับกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับได้สร้างพื้นที่สีเขียวครับโดยการปลูกต้นไม้ที่วิทยาเขตสลวงขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีครับ ที่สถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชียหรือว่า เอ ดี เอ วิทยาเขตสลวงขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยพร้อมคณะผู้บริหารรวมทั้งมิสเตอร์ไมเคิลเฮลฟ์ครับกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่และคณะเดินทางมาเพื่อร่วมในกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกทั้งเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีไทยสหรัฐอเมริกาในโครงการกิจกรรมสร้างพื้นที่สีเขียวสานสัมพันธ์ หนึ่งร้อย ปีไทยอเมริกาภายในงานครับได้จัดให้มีกิจกรรมที่จัดให้คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในบริเวณสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชียซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวครับก็ได้รับความสนใจจากผู้บริหารรวมทั้งบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เข้าร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ ส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาครับได้มาศึกษาดูงานด้านการจัดการองค์ความรู้เตรียมการพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในโอกาสที่เดินทางมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยครับ ที่อาคารหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับให้เกียรติเดินทางมาให้ต้อนให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาที่เดินทางมาศึกษาดูงานด้านการจัดการองค์ความรู้ด้านการเตรียมการรับเสด็จในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้านงานสิทธิประโยชน์และการจัดการพลังงานโดยภายในงานครับก็ได้จัดให้มีการแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรจากนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุลนีครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่มาให้การต้อนรับครับจากนั้นจึงได้จัดให้มีการแบ่งกลุ่มเพื่อจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดจนข้อซักถามในสิ่งที่มีความสนใจส่วนทางด้านรองศาสตราจารย์ดรวิเชียรฝอยพิกุลครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าในการเดินทางมาศึกษาดูงานครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาศึกษาดูงานซึ่งคณะดูงานทั้งหมดจากสำนักงานอธิการบดี เพื่อเป็นการศึกษาดูงานด้านการจัดการองค์ความรู้การจัดการพิธีในพระราชทาน พิธีพระราชทานปริญญาบัตรการจัดงานการจัดการงานด้านสิทธิประโยชน์และการจัดการงานด้านพลังงานซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีบริบทหลายๆด้านที่คล้ายคลึงกันครับ ซึ่งหลังจากการประชุมแบ่งกลุ่มร่วมอภิปรายเสร็จสิ้นก็ได้มีการร่วมรับประทานอาหารกลางวันหลังจากนั้นคณะผู้บริหารได้นำคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาศึกษานั่งรถรางเยี่ยมชมภายในวิทยาเขตสลวงขี้เหล็กอีกทั้งสถานที่อาคารอเนกประสงค์ทางด้านภาษาและเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งใช้เป็นจุดพักรับรองผู้ปกครองครั้งงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาและอาคารอนุรักษ์พลังงานสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชนแห่งเอเชียก็สร้างความประทับใจแก่คณะศึกษาที่มาดูงานครับ ส่วนทางด้านกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติที่สิบสภากาชาดไทยได้ออกรับบริจาคโลหิตที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ศาลาล่มฉัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมกับฝ่ายประชาสัมพันธ์และจัดหาผู้บริจาคโลหิตภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สิบจังหวัดเชียงใหม่ตั้งหน่วยรับบริจาคโลหิตจากการเชิญชวนคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคเพื่อนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลซึ่งปัจจุบันยังพบว่าผู้ป่วยบางรายต้องเสียชีวิตไปอย่างน่าเสียดายเนื่องจากการขาดโลหิตสำหรับการรักษาอีกทั้งภาคบริการโลหิตก็ยังคงประสบภาวะขาดแคลนโลหิตซึ่งส่งผลให้จำนวนโลหิตไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้จึงได้จัดให้มีการบริการรถโมบายรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคโลหิตทั้งนี้ก็ได้มีนักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เข้าร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากครับส่วนทางด้านคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จัดทอดกฐินสามัคคีที่วัดแม่สาหลวงครับเพื่อที่จะสมทบทุนก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมครับ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แห่ขบวนรับบริจาคเงินเพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนการจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปรับบริจาคจากคณะศูนย์สำนักต่างๆภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งครั้งนี้คณะวิทยาการจัดการได้ดำเนินการจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีถวายแด่วัดแม่สาหลวงตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการร่วมสมทบทุนก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมขนาดกว้าง เจ็ด เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร สูง หนึ่ง ชั้น ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน และใช้ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา โดยมียอดบริจาคในการทอดกฐินครั้งนี้กว่า เจ็ดหมื่น บาทครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมแล้วก็ทีมข่าวทุกคนจากลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ